อ๋อถ้าเอาธรรมะไปใช้เนี่ยเราก็ใช้ในชีวิตเราเราไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าไปทำตัว ให้ดูแบบว่า ยากจนอะไร ไปทำตัวให้ดูแบบว่าอัตคัดเราใช้ชีวิตเหมือนเราธรรมดานะคะเรามีกินมีใช้เราไม่ได้เป็นหนี้นะคะเราไม่ทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำไม่เดือดร้อน แล้วแม่อาร์ตก็เลยคิด concept ว่าถ้าอย่างนั้นแม่อาร์ตเป็นคนชอบแบรนด์เนมนะคะ ถ้าในบางครั้งเราไปซื้อนู่นนี่นั่นเราก็อาจจะไปทำคลิปทำอะไรทำให้ทุกคนเห็นได้ว่า นี่แหละวิธีการนำเงินหรือทรัพย์สินเราไปใช้ให้ถูกต้องในชีวิตเนี่ยเราไม่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ทำได้ยังไง หรือว่าการไปทานข้าวหรือการไปเกี่ยวข้องกับต่างๆที่เป็นลักษณะของการใช้ชีวิตประจำวันพวกหนูจะได้เอาเทคนิค นะคะแล้วแม่อาร์ตเอาสิ่งที่แม่อาร์ต ใช้ชีวิตแล้วก็เทคนิคต่างๆที่แม่อาร์ตเอามาใช้แม่อาร์ตไม่ได้คิดเองแม่อาร์ตเอามาจากคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วก็มา apply มา adapt มา merge กันมา เขาเรียกภาษาไทยเขาเรียก มาผสมผสาน เป็นเครื่องมือนะคะเอาธรรมะพระพุทธองค์เนี่ยมาผสมผสานเป็นเครื่องมือในการใช้ชีวิต เพื่อให้ชีวิตง่ายขึ้นธรรมะหรือพระธรรมเราเจริญขึ้น ปล่อยวางได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเทคนิคที่แม่อาร์ตใช้อยู่แล้วก็ วันนี้ถึงได้มาเป็นแม่อาร์ตวันนี้ที่มาเป็นแม่ๆของพวกหนูแล้วก็มาสามารถที่จะ เอาองค์ความรู้ของแม่อาร์ตอันนี้มาสอนพวกหนูได้นะคะแม่อาร์ตเดินมรรคของพระศาสดา พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะเนี่ย เดินมรรคค่อนข้างละเอียดนะคะแม่อาร์ตเดินมรรคปฏิบัติเข้ามาโดยรอบ ทานศีลภาวนาแม่อาร์ตทำครบในพยายามทำให้ครบภายในเวลาเดียวกัน แม่อาร์ตจะใช้มรรควิธีที่หลากหลาย ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์นั้นเหตุการณ์นั้นๆเราเจอกับเรื่องอะไรแล้วเราก็จะ สะสมอินทรีย์บารมีเราโดยการฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็หรือเทคนิคการนำธรรมไปใช้เนี่ยที่ ผ่านประสบการณ์ของตัวเองมาเนี่ย ก็จะหยิบจับมรรควิธีนั้นๆน่ะไปใช้ให้ทันสถานการณ์ ถ้าพวกหนูทำไปเรื่อยๆตอนแรกอาจจะช้าหน่อยหยิบจากมรรควิธีไม่ทันเพราะว่ายังไม่เชี่ยวยังไม่คล่อง แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาสถานการณ์ฉุกเฉินหรืออะไรเกิดขึ้นเฉพาะหน้าหนูจะสามารถแก้ปัญหาโดยใช้พระธรรมนำทางได้ อันเนี้ยแม่อาร์ตทำมาแล้วแล้วก็จะบอกว่าพวกหนูทุกคนสามารถทำได้เหมือนแม่อาร์ต ก่อนหน้าที่แม่อาร์ตจะฉลาดนะคะอันนี้ขออวยตัวเองว่าก่อนหน้าจะฉลาดแม่อาร์ตก็โง่มาก่อน มีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเคยบอกแม่อาร์ตว่า งองูมาก่อนชอชิง นะคะซึ่งจริงนะคะเราโลกโง่มาก่อนฉลาด แล้วก็ในวันที่เราไม่รู้คำสอนเราโง่มากกว่านี้อีกอะวันนี้มารู้คำสอนแล้วก็เราก็น่าว่าเป็นผู้มีบุญบารมีแล้วให้ภูมิใจในตัวเองแล้วก็ อย่าทิ้งพระธรรมนะลูก อย่าทิ้งพระธรรมอย่าทิ้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างลงมั่นนะคะ พระศาสดาเนี่ยท่านเป็นผู้เลิศแม่อาร์ตเป็นคนที่รักพระศาสดามากนะคะ ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามที่มี สอนแม่อาร์ตแม่อาร์ตก็เคารพรักทุกท่านแล้วก็ ท่านเป็นผู้มีอุปการะมากของแม่อาร์ต ที่มากที่สุดก็คือพระศาสดานะคะถ้าพระองค์ไม่ตรัสรู้อริยมรรคมีองค์8มาไม่ตรัสรู้อริยสัจ4มา ไม่บอกว่ามรรค8คืออะไรมาแม่อาร์ตก็คงไม่สามารถมีแนวทางการดำเนินชีวิต เพื่อให้มาถึงจุดที่เบามากนะคะ จุดที่มีความสุขที่สุดในวันนี้ได้ แม่อาร์ตมาเชียร์นะคะเชียร์ไม่ได้เชียร์สิ่งที่แม่อาร์ตพูดแม่อาร์ตมาเชียร์คำสอนพระพุทธเจ้า แต่แม่อาร์ต แค่มาเชียร์เพิ่มตรงที่ว่า แม่มีประสบการณ์นะ แม่เดินมรรคยังไงแม่ไม่อยากให้องค์ความรู้นี้ของแม่สูญสลายไป